ค่ะสำหรับคาบที่2นี้นะคะ เราก็จะเรียนกันเรื่องการอ่านเขียนเศษส่วนนะคะ เป็นเรื่องของ หน่วยใหม่แล้วนะคะ เป็นหน่วยใหม่ วันนี้เป็นหน่วยใหม่แล้วนะคะ ว่าในเรื่องของการอ่านและเขียนเศษส่วนนะ มาดูซิเศษส่วนที่เราจะเรียนนะนักเรียนเศษส่วนที่จะเรียนก็ เป็นสัญลักษณ์นะคะ เศษส่วนก็เป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวน ซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน นักเรียน ดูนะ เป็น ตัวเศษนะคะ ตัวเศษก็จะเขียนไว้ด้านบน ตัวส่วนก็จะอยู่ด้านล่าง ระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนก็จะมีเส้นขั้นอยู่นะคะ จะมีเส้นขั้นอยู่ ตัวเศษนะ ตัวเศษที่อยู่ด้านบนเนี้ยแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึง ส่วนที่กล่าวถึงอาจจะเป็นส่วนที่ระบายสีนะคะ หรือว่าส่วนที่ต้องการถามถึงนั่นเองนะ สำหรับตัวส่วนก็จะแสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมดเลยนะคะ มีกี่ส่วนก็นับมาให้หมดนะ ส่วนที่เท่ากันทั้งหมดนะ เขียนไว้ด้านล่างนะคะ ตัวส่วนนะ โอเค ทีนี้ นักเรียนดูนะคะ การอ่านและเขียนเศษส่วนลูก การอ่านและเขียนเศษส่วนนะ คุณครูมีรูปเค้กหนึ่งก้อนนะคะ มีรูปเค้กอยู่หนึ่งก้อนตามจอภาพที่เรียนเห็นเลยนะ ก็จะทำการแบ่งเค้กค่ะ นักเรียนเคยแบ่งเค้กใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งเคยแบ่งใช่ไหม แบ่งให้น้องครึ่งหนึ่ง แบ่งเค้กหนึ่งก้อนนี้ออกเป็น2ชิ้นเท่าๆกันค่ะ แบ่งครึ่งเลยนะคะ เป็น2ชิ้นเท่าๆกันนะ เค้กแต่ละชิ้นก็จะเป็น1ใน2คือทั้งหมดมันมี2แบ่งแล้วทั้งหมดมี2ชิ้น แต่ถ้าพูดถึงแต่ละชิ้นมันจะเป็น1ใน2ของเค้ก1ก้อนนะ ก็จะเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนเค้กแต่ละชิ้นเป็นเศษ1ส่วน2 1มาจากไหน1ก็คือ1ชิ้น2มาจากไหนก็คือทั้งหมดที่แบ่งคือ2ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแต่ละก้อนก็จะเป็นเศษ1ส่วน2เวลาเขียนเศษส่วนนะ เค้ก1ชิ้นก็เอาเลข1ไว้ด้านบน แล้วตามด้วยเครื่องหมายขีดขีดขั้นนะคะ แล้วก็ ใส่2เข้าไป2นี่คือ2ส่วน ทั้งหมด2ส่วนที่เราแบ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะอ่านว่าเศษ1ส่วน2หนูต้องพูดว่าเศษก่อนนะลูกไหนพูดพร้อมกันสิเศษ1ส่วน2
เศษ1/2
เศษ1ส่วน2ตัวเลข1ที่อยู่ด้านบนจะเป็นตัวเศษ และเลข2ที่อยู่ด้านล่างจะเป็นตัวส่วนนะลูกนะ โอเค ไปดูต่อไปเลยค่ะ ภาพต่อไปนะนักเรียนเป็นภาพสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้าในแนวตั้งนี้นะคะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ยนับซิแบ่งเป็นกี่ส่วน แบ่งเป็นกี่ส่วนคะ1 2 3แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ รูปสี่เหลี่ยมแบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันนะ ซึ่งในแต่ละส่วนก็จะเขียนแทนด้วยเศษส่วนคือเศษ1ส่วน3นะคะ เขียนได้แบบนี้เศษ1ส่วน3เขียนแบบนี้นะคะ เวลาอ่านเอาอ่านซิอ่านว่าอะไร อ่านตัวบนก่อน
เศษ
เศษ
หนึ่ง
1ส่วน 3
สาม
เศษ1ส่วน3เลข1เป็นตัว เลข1เป็นตัวอะไร
เศษ
เลข1เป็นตัวเศษเลข3เป็นตัว
ส่วน
เลข3 เป็นตัวส่วนนะคะถัดไปค่ะรูปห้าเหลี่ยมค่ะลูก
ส่วน
รูปห้าเหลี่ยมนะแบ่งเป็นกี่ส่วนนับซิเนี่ยแบ่งเป็นกี่ส่วน
ห้าส่วน
แบ่งเป็น5 ส่วน
ห้าส่วน
ต้องเท่ากันด้วยนะถึงจะมาเขียนเศษส่วนได้นะคะแบ่งเป็น5ส่วนเท่าๆกัน แต่ละส่วนเป็น1ใน5ของรูปห้าเหลี่ยม1รูปนะคะแต่ละส่วนก็จะเขียนเป็นเศษส่วนว่าเศษ1ส่วน
ห้า
5ตัวเศษเป็นเลข
หนึ่ง
ตัวส่วนเป็นเลข
หนึ่ง
ห้า
ตัวส่วนเป็นเลข5อ้าวดูซิ
ห้า
อ้าวจะให้ตอบพร้อมกันแล้วนะข้อนี้ดูภาพให้ดีๆค่ะ ตัวอย่างข้อนี้ดูภาพให้ดีรูปวงกลมแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆคุณครูถามนิดนึงส่วนเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าครับ
แล้วถ้าส่วนไม่เท่าแบบนี้เขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ข้อนี้เขียนไม่ได้นะคะ ข้อนี้เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นะเนื่องจากว่าแบ่งส่วนไม่เท่ากันนะคะ รูปถัดมารูปด้านล่างค่ะลูกอันนี้รูปกี่เหลี่ยมนับซิรูปกี่เหลี่ยม
หกเสียบหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมค่ะ
รูปหกเหลี่ยมแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ
หนึ่ง หนึ่งเศษ
เดี๋ยวแบ่งเป็นกี่ส่วนก่อนแบ่งเป็นกี่ส่วน
หก
หกส่วน
หก
ส่วน
แบ่งเป็น6ส่วนนะคะเราก็เขียน6ไว้ด้านล่างแบบนี้ แต่ละส่วนมีกี่ส่วนแต่ละส่วนเป็นเท่าไหร่แต่ละส่วนเป็น
หนึ่ง
หนึ่
1
ง
แล้วก็จะได้เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน6อ้าวเขียนคำอ่านซิเขียนว่าอะไร
หนึ่ง หนึ่งในหก
คำอ่านคือ
เศษ
เศษ
ห
หนึ่ง
นึ่ง
ส่วน
ส่วน
ส่วนหก
หก
เศษ1ส่วน6นะคะเศษ1ส่วน6ถัดไปค่ะถัดไปการ การแสดงการเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนแต่ละส่วนรูปนี้นักเรียนคะรูปนี้ค่ะรูปนี้รูปที่ครูติ๊กเครื่องหมายถูกนี้ แบ่งส่วนเท่ากันไหมคะ
ไม่เท่าครับไม่เท่า
เขียนเป็นเศษส่วนได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
อันนี้เขียนเป็นเศษส่วนไม่ได้นะคะเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนไม่ได้ สำหรับรูปวงกลมมาดูรูปวงกลมค่ะแบ่งเป็นกี่ส่วนคะ
ได้ครับ
สามส่วน
ได้สามส่วนเท่ากันไหมสามส่วน
สองส่วน
เท่ากันครับ
เท่าครับ
สามส่วนเท่ากันสามส่วนเท่ากันก็เขียนแสดงจำนวนแต่ละส่วนเป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรคะ
เศษหนึ่งส่วนสาม
เศษหนึ่งส่วนสามเวลาเขียนคำอ่านก็เขียนว่า
เศษหนึ่งส่วนสาม
หนึ่งส่วนสาม
เขียนคำอ่านตามเสียงที่เปล่งออกมาเวลาเราอ่านเศษส่วนนะคะเราอ่านเสียงเราเปล่งออกมาว่าอย่างไรเราก็เขียนคำอ่านตามเสียงของเรานะคะ มาดู ถัดไปทางนี้ค่ะนักเรียนค่ะ ดูสี่เหลี่ยมนี้ค่ะแบ่งเป็นกี่ส่วนเอ่ยนับซิ นับซิ
สองค่ะ
4 3 12แบ่งเป็น12ส่วนนะคะแบ่งเป็น12ส่วนก็จะเป็น12ด้านล่างแบบนี้นะคะด้านบนเป็นอะไรคะด้านบน
หนึ่ง
หนึ
ด้านบนเป็น 1เขียน1ส่วน
่ง
สิบสอง
12
สอง
เขียนคำอ่านค่ะเขียนคำอ่าน
12
เศษหนึ่งส่วน 12
หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสิบสอง
เศษหนึ่งส่วน12
ถูกต้องเศษ1ส่วน12โอ้ยช่วยกันทำมาหากินดีมากอ่ะ ต่อไป ภาพต่อไปค่ะภาพต่อไปนะคะ ดูซิทีนี้ไม่เหมือนกับภาพก่อนหน้านี้นะลูกดูที่หน้าจอค่ะ นะคะภาพบนหน้าจอนะเขาให้นักเรียนเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสี ยศกรค่ะรูปแรกระบายสีกี่ส่วนคะลูก
หนึ่งครับ
ระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ ระบายสีหนึ่งส่วนก็จะเขียนเศษส่วนแทนส่วนที่ระบายสีเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนอะไรฮะ
หนึ่ง
ส่วนสามครับ
สาม
ต้องนับทั้งหมดค่ะส่วน
สาม สี่
ส่วนสี่
ด้านล่างต้องนับทั้งหมดมีสี่ส่วนนะคะก็ต้องนับทั้งหมดนะ
ส่วนสี่
ใช่
เราก็จะเขียนเป็นเศษเขียนคำอ่านว่า
ไม่ตอบ
เศษหนึ่งส่วนสี่
เศษสี่
เศษหนึ่งส่วนสี่
ส่วน สี่
เศษหนึ่งส่วนสี่
เศษหนึ่งส่วนสี่โอเคถัดไปค่ะถัดไป
เศษ
ด้านล่างถัดไป
หนึ่งส่วนสี่
อันนี้ระบายสีกี่ส่วนลูกระบายสีกี่ส่วน
สองส่วน
สองส่วน
สอง
สองส่วน
ในยังไงหนูก็ตอบถูก
จากทั้งหมด
สี่ส่วน
สี่ส่วน
สี่ส่วนก็จะเป็น
สองเศษสอง
เศษสอง
สองส่วนสี่
ส่วนสี่
ส่วนสี่ส่วนสี่
อ่านว่าเศษ2ส่วน4นะคะ ถัดไปค่ะถัดไปอ้าวนี่ ระบายสีกี่ส่วนคะ
สาม
ระบายสี 3ส่วน
สาม
จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ
สี่
สี่
หก
ทั้งหมดมีกี่ส่วนนับซิ1 2
สี่
สี่
3 ทั้งหมดมี 4ส่วนอ้าวเขียนคำอ่านค่ะอ่านว่าเศษ
สี่ครับ เศษสามสี่ส่วน
เศษสาม
สี
สี่ส่วน
่
นะเศษ 3อะไร
เศษสามสี่ส่วน
เศษสามสี่ส่วนครับ
ไม่ใช่4ส่วนส่วน4
ส่วน
เศษ3ส่วน4ต่อไปภาพด้านล่างค่ะภาพด้านล่าง ระบายสีเท่าไหร่กี่ส่วนระบายสี4 ส่วนจากทั้งหมด
สี่ส่วน
4 ส่วน 8
แปด
จากทั้งหมด8 ส่วน
สี่ส่วนแปด
อ้าวเขียนคำอ่านสิอ่านว่าอะไรเศษ
เศษสี่ส่วนแปด
เศษสี่ส่วนแปด
เปิดมาแล้ว
เศษ
เศษสี่ส่วนแปด
4 ส่วน 8อ่านให้ถูกอ่านให้ถูก เศษ4ส่วน8ถัดไปถัดไป ถัดไป เป็นไงเป็นไง เป็นไงบ้างถัดไปดิ ข้อนี้วงกลมวงกลม วงกลมระบายสีกี่ส่วน
หกส่วน
ระบายสี6 ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วน
ส่วน
แปด
จากทั้งหมด8 ส่วนเขียนคำอ่านค่ะอ่านว่าเศษ
แปด
เศษหก
เศษหก
ส่วนแปด
ส่วนสี่ส่วนแปดส่วนแปด
ส่วน 8
ส่วนแปดส่วน
เศษหกส่วนแปด
ถัดไปถัดไปครูจะเรียกแล้วคนไหนที่ตอบครูดีๆเนี่ยครูจะไม่ถามแล้วครูจะถามคนที่ไม่ตอบอะไรเลยเนี่ย ถัดไปรูปถัดไปนะคะถาม รูปถัดไปถาม พิมสุดา พิมสุดาระบายสีกี่ส่วนคะ ระบายสีกี่ส่วนคะ
สามส่วนค่ะ
ระบายสี3ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนคะ
หกส่วนค่ะ
เขียนคำอ่านเศษส่วนนี้อ่านว่าอะไรคะ
เศษ3ส่วน 6ค่ะ
เยี่ยมมากเศษ3ส่วน6นะคะ ถัดไปขอบคุณค่ะพิมสุดาเยี่ยมมากค่ะ ถัดไปค่ะถัดไปถาม นัทนิชาค่ะนัทนิชา รูปวงกลมระบายสีกี่ส่วนคะลูก
สี่ค่ะ
จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ
หนึ่งค่ะ
น่ะ ทั้งหมดนับหมดเลยทั้งระบายสีและไม่ระบายสีนับหมดเลยค่ะกี่ส่วนคะ
ห้าค่ะ
5ตัวล่างเนี่ยต้องนับส่วนทั้งหมดเลยนะ เขียนคำอ่านสิอ่านว่าอะไรคะ นัทนิชาอ่านว่า
เศษสี่ ส่วนห้าค่ะ
เก่งมากค่ะเศษ4ส่วน5ถัดไป เดี๋ยวถามใครดี อ๋อนัทนิชามี2คน นพพลมณีจันทร์ นพพลมณีจันทร์ได้ยินแล้วเปิดไมค์ด้วย ทราบแล้วเปลี่ยน <laughs> นพพลมณีจันทร์
ครับ
ทราบแล้วเปลี่ยนเอ๊ะชื่อลูกนะไม่ใช่ โอเคค่ะนพพล ภาพด้านล่าง ระบายสีกี่ส่วนลูก
บาย
ระบายกี่ส่วนคะเนี่ย
จำไม่ได้ค่ะเมื่อกี้นี้หนูไปเข้าห้องน้ำมาครับ
นี้ก็ดูรูป เอาเหรอดูฟังนะ รูปนี้นะคะที่ระบายสีชมพูเนี่ยเขามีเส้นแบ่งอยู่แบ่งส่วนเห็นไหมมันมีอยู่3ช่องเนี่ย1 2 3เนี่ยเขาเรียกว่าส่วน3ส่วนนะ ระบายสี3ส่วน จากทั้งหมด3ส่วนนะคะก็จะเขียนเป็นเศษ3ส่วน3เวลาเขียนคำอ่านเขียนว่าเศษก่อน เศษ3ส่วน3นะคะ ไอเศษ3ส่วน3เนี้ยมีค่าเท่ากับ1นะคะ เศษ3ส่วน3มีค่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยคณิตสอนทำอะไร นั่งดีๆเศษ3ส่วน3มีค่าเท่ากับ1เนื่องจากว่ามันมี3ช่องมันมี3ส่วนมันระบายเต็มทั้ง3ส่วนเลยก็เท่ากับ1รูปนั่นเองนะคะ เศษ3ส่วน3จึงมีค่าเท่ากับ1นะคะถ้าเป็นเศษ6ส่วน6ก็ต้องมีค่าเท่ากับอะไรลูก แบ่งเป็น6ส่วนระบาย6ส่วนก็ต้องมีค่าเท่ากับ1รูปนะคะมีค่าเท่ากับ1นะคะ ตรงนี้นะ ถัดไปค่ะถัดไป รูปสี่เหลี่ยม แบ่งเป็นกี่ส่วน ขอบคุณนพพลนะคะขอบคุณมากไม่เป็นไรลูกณดลครับ สีเขียวครับแบ่งระบายสีกี่ส่วนเนี่ย ระบายสีเขียวกี่ส่วนลูก ระบายสีกี่ส่วนครับนพณดล เลขที่14
เจ็ดส่วนครับ
กี่ส่วนครับ นับสี1 2 3 4 5 6 7โอเค ระบายสี7ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนณดล ทั้งหมดมีกี่ส่วนนับทั้งระบายสีและไม่ระบายลูกทั้งหมดอ่ะ
8ครับ
ทั้งหมดมี8ระบายสีไป7นะคะก็จะเขียนเศษส่วนเป็น เศษอ่านสีเขียนคำอ่านสีเศษอะไร
เศษ7ส่วน8
เศษ7ส่วน8นะคะ ขอบคุณครับณดลนะคะต่อไปค่ะภาพวงกลมนะคะภาพวงกลม ละพัทรดา ละพัทรดาทราบแล้วเปลี่ยน ได้ยินแล้วตอบด้วย ละพัทรดาโอเค
ทราบและเปลี่ยน
ละพัทรดา รูปวงกลมระบายสีกี่ส่วนคะ รูปวงกลมระบายสี8ส่วนนะคะ จากทั้งหมดกี่ส่วนคะ
8
จากทั้งหมด8ส่วน เขียนคำอ่านค่ะอ่านว่าอะไรคะ
เศษ8ส่วน8
ถูกต้องค่ะเศษ8ส่วน8นะคะถูกต้องนะโอเคขอบคุณค่ะ ถัดไปค่ะลูกถัดไปนะคะถัดไป สามเหลี่ยมนะคะกฤษดา กฤษดามีชื่อซ้ำอีกไหมเนี่ยกฤษดาได้ยินแล้วตอบด้วย โอเคเสียงดังฟังชัดกฤษดาครับสามเหลี่ยมระบายสีกี่ส่วนครับ
2ครับ
จากทั้งหมดกี่ส่วนครับ
2ครับ
เขียนเป็นเศษส่วนได้
2 เศษ 2
เศษสอง
เศษอะไรครับอ่านเศษก่อนครับ อ่านใหม่ลูกอ่านเศษส่วนใหม่
เศษส่วนครับ
เศษอะไร
เศษ2
เศษสองอะไรอ่านให้ครบเศษสองส่วน
2ครับ
เศษ2ส่วน2นะครับถูกต้องครับ เศษ2ส่วน2ขอบคุณครับ ถัดไปค่ะถัดไปนะคะกิตติภูมิกิตติภูมิ ฮัลโหลฮัลโหลอยู่เปล่า อ่า
อยู่ครับ
ไปมาแล้ว โอเคกิติภูมิระบายสีกี่ส่วนครับ รูปสามเหลี่ยม
สองครับ
สองจากทั้งหมดกี่ส่วนครับ
หกครับ
เขียนคำอ่านว่าอะไรครับ
เศษ2ส่วน6ครับ
เยี่ยมมากครับ เศษ2ส่วน6ครับ เยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ ถัดไปค่ะเด็กๆ ถัดไปมาดูแบบฝึกหัดนักเรียนนะคะ หน้า137ค่ะ แบบฝึกหัดนักเรียนหน้า137นะคะ เปิดไปแบบฝึกหัดค่ะ หน้า137นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบที่ครู โชว์ให้นักเรียนเห็นตามหน้าจอนะคะ หน้าตาแบบฝึกหัดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หน้า137นะคะ เขาก็จะให้ รูปภาพแล้วก็แบ่งส่วนของรูปภาพมานะคะแบ่งส่วนเท่าๆกันมา แต่ไม่ได้ระบายสีนะเด็กๆ ไม่ได้ระบายสีนะคะ เขาให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนของแต่ละส่วนนะคะ แสดงแต่ละส่วน ไม่ได้หมายถึงแสดงจำนวนที่ระบายสีนะ แสดงจำนวนของแต่ละส่วนนะคะ พร้อมนะ ดูค่ะ ข้อที่1ค่ะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันเนี่ย ตอบพร้อมกันค่ะลูก รูปสามเหลี่ยมแบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ
สี่
แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน ใส่เลข4เข้าไปค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ใส่เลข4เข้าไปนะ แบ่งเป็น4ส่วนเท่าๆกัน เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคืออะไรคะ ใครตอบได้
สี่ครับ
เศษส่วน
สี่
เศษส่วน ไอ้หนึ่งส่วนย่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าแต่ละส่วนลูก ไอ้หนึ่งส่วนเนี้ยมันคือเลขอะไร
สี่
เลขอะไร เอาแค่หนึ่งส่วนเลขอะไร
หนึ่งครับ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งจากทั้งหมดกี่ส่วน
สี่ส่วนหนึ่ง
จากทั้งหมด4ส่วน เราก็จะเขียนแต่ละส่วนเป็นเศษ1ส่วน4นะคะ ไอ้แต่ละส่วนตรงนี้นะ ก็คือเศษ1ส่วน4ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย นะคะ ทั้งหมดเลยลูก นะ เป็นเศษ1ส่วน4นะคะ เขียนคำอ่านนะ เขียนคำอ่านลงไป เศษ1เขียนคำอ่านลงไปค่ะ เศษ1ส่วน4นะคะ ตัวเศษคือเลขอะไร ตัวเศษคือเลข เลขอะไรจ๊ะ ตัวเศษเลขอะไรจ๊ะเด็กๆ
หนึ่ง
ตัวเศษคือเลขหนึ่งตัวส่วนคือเลข
สี่
สี่โอเคมี เทพบุตรขี่ม้าขาวมาช่วยคุณละ <laughs> จากที่ทุกคนก้มหน้าก้มตาเขียนนะคะก็มีอยู่หนึ่งคน ต่อไปค่ะ ข้อที่สองค่ะข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ อันนี้เป็นขนมเปียกปูนนะคะสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ น่าใช่นะอีกเอียงขนมเปียกปูนรูปนี้นะคะ แบ่งเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะลูก
แปด
4 8
8ส่วนค่ะ8ส่วนอ้าวแต่ละส่วนเป็นเท่าไหร่คะ เขียน
หนึ่ง
เศษหนึ่งส่วนอะไรคะแต่ละส่วนเนี่ย
1/8
เศษหนึ่งส่วนแปดถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะนักเรียนค่ะเวลานักเรียนเขียนเศษส่วนนะลูกนะเขียนเลขหนึ่งไว้บนบรรทัดเขียนเครื่องหมายส่วนไว้ที่เส้นนะลูกแล้วก็เขียน
หนึ่งส่วนแปด
เลขแปดไว้ด้านล่างอย่างนี้นะคะเขียนให้ถูกต้องนะคะ อย่าไปเขียนรอยแบบนี้นะคะอย่าไปเขียนรอยแบบนี้ไม่ถูกนะคะวิธีการเขียนเขียนให้ถูก เรียบร้อยนะ ทีนี้มาเขียนคำอ่านค่ะ เศษส่วนนี้อ่านว่าอะไร
เศษหนึ่งส่วนแปด
1/8
ครับเก่งครับเศษหนึ่ง ส่วนแปดนะคะเศษหนึ่งส่วนแปดตัวเศษคือเลข
หนึ่ง
หนึ่งตัวส่วนคือเลข
แปด
แปด โอเค
8
โอเค ผ่าน จะเขียนทันครูหรือเปล่านะ โอ้ ข้อสามกับข้อสี่เป็นความเหมือนที่แตกต่างนะคะเป็นความเหมือนที่แตกต่างนิดนึง เป็นดาวเหมือนกันค่ะแต่เป็นดาวอ้วนกับดาวผอมนะคะเหมือนนักเรียน กับครูนี่แหละ นะนักเรียนก็มีคนอ้วนกับคนผอม ในห้องนี้มีเด็กอ้วนเปล่าห้องเนี้ย มีไหม ไม่เห็นนะครูไม่เห็นเด็กอ้วนนะห้องเนี้ย หรือว่าเด็กอ้วนไม่เปิดกล้อง <laughs> ไม่มีคนอ้วนเนาะ ห้องนี้มีแต่หุ่นนายแบบนางแบบนะอ่ะ
<laughs>
<laughs> ธนกรขำเลยธนกรบอกไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ขอค้านเหรอ ต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามนะคะ รูปดาวรูปดาวค่ะลูกรูปดาวแบ่งเป็นกี่ส่วนเนี่ยนับซิโอ๊ยนับยาก
สิบ
10
สิบ
ถ้ากลัวหลงนะถ้ากลัวหลงนับข้างนอกก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าแบบนี้นะคะแล้วก็ไปนับด้านในหกเจ็ดแปดเก้าสิบ10ส่วนนะคะ แบ่งเป็น10ส่วนเท่าๆกันค่ะแต่ละส่วนเป็นเศษหนึ่งอะไรฮะเศษหนึ่งส่วน
เศษหนึ่งส่วนสิบ
ส่วน 10
เศษหนึ่งส่วน10
1/10
เขียนเครื่องหมายส่วนครอบเลข10ด้านล่างด้วยนะลูก เขียนครอบมันด้วยนะเลข10ด้านล่างอ่ะ เขียนให้มันยาวพอดีกับเลข10ด้านล่างอ่ะโอเคค่ะเขียนให้ถูกต้องตามหลักการเขียนเศษส่วน อ่ะเครื่องหมายขีดขั้นอยู่ตรงเส้นบรรทัดพอดีนะคะเวลาเขียนเศษส่วนนะนำไปใช้
เสร็จแล้ว
นำไปใช้ด้วย เผื่อว่านักเรียนเขียนลงสมุดนักเรียนก็ต้องเขียนให้ถูกต้องอย่าไปเขียนลอยฟ้านะอ่ะเขียนคำอ่านจ้าเขียนคำอ่านเศษอะไรคะ
เศษ1/10
1/10ครับ
1/10
เศษ1/10นะเศษ1/10ตัวเศษคือเลข
หนึ่ง
1ตัวส่วนคือเลข
สิบ
10โอเคอ่ะสุดท้ายข้อสุดท้าย
ห้าครับ
ข้อสุดท้ายแบ่งเป็นกี่ส่วน5
ห้า ห้าครับ
ห้าส่วน
เก่งจังเลย นับก่อนที่ครูจะถามอีกอ่ะ
หนึ่ง
เศษส่วนแสดงจำนวนแต่ละส่วนคือ
1/5 ครับ
หนึ่ง
เขียนเลข1ด้วยเลข5อ้าวอ่านว่า
เศษ 1/5
เศษหนึ่งส่วน
เศษ1/5
ห้า
เศษ1/5นะคะเศษ1/5เวลาอ่านเศษส่วนอ่านให้ถูกนะมีคำว่าเศษด้วย เศษ1/5ตัวเศษคือเลข
หนึ่งครับ
ตัวส่วนคือเลข
ห้า
ห้าครับ
เยี่ยมมากเสร็จเรียบร้อยนะคะ ภาระงานของเราวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีใครไม่เข้าใจสงสัยอะไรไหมใครมีปัญหาถามมา <laughs> ใครมีปัญหา
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี ไม่มีนะ นะคะก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับภาระงานของเราเยี่ยมมากเลยเหรอลูกโอ้หนูว่าเก่งกันมากเลย
ละครับ
อับดุลเอ้ยถามอะไรตอบได้ <laughs>
ตอบได้
ตอบได้
เอ้ย
โอเคค่ะโอเควันนี้ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะการอ่านและเขียนเศษส่วนนะทั้งแสดงแต่ละส่วนแล้วก็ทั้งแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะจำนวนของส่วนที่ระบายสีด้วยนะคะก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะเขียนได้อ่านได้ พรุ่งนี้เราก็จะมาต่อด้วยเรื่องเดิมนะคะแต่ว่าก็จะเป็นแบบฝึกหัดใหม่นะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันศุกร์นะคะวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะลานักเรียนไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเจอกันใหม่นะลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ